สวัสดีครับ อยู่กับช่องเถ้าแก่น้อยนะคะ ตอนนี้ รถเข็นข้าวไหล ทางมันลื่นเละมาก อันนี้รถเกี่ยวข้าวเจ๊ผึ้งนะคะ รถที่หนึ่ง โอ้โหลุง ปีนได้ไงอะสุดยอด
เอาแล้วเรายังไม่ใช่ไอ้จอมหรอกไอ้จอมจัดไฟแล้ว
ไม่ลื่นอ่ะ
จะลื่นยังไงจะไปไปเยอะ
<laughs>
พูดจริงให้กินข้าวยัง
ยัง
กินข้าวใช่ไหม
ขยับรถไปตรงนู้นไงแล้วว่าจะขยับนึกว่ารถจะออก
โอ้ยทำอะไรได้หมดแล้วนี่ยอม กินข้าวไหม เราอยู่ในสถานที่เรียนนะ
นี่รถเรานะคะสมคิดรอปล่อยข้าวแต่ว่ามันปล่อยไม่ได้ บ๊ายบายกล้องหน่อย เดี๋ยวไปเจอในช่อง YouTube นะ สวัสดีป้า
ต้องทำผลงาน
ผัดไทย20ห่อ
จริงไหม ไม่ได้ไปพัดยังไหวหรือ
ดูรถไถซิ่ง รถไถหล่อเปล่า ทางมัน แยะออกนะคะทุกคน อันนี้รถเราปล่อยข้าว ทีนี้ก็ลากอีกทิ้งลากเทรลเลอร์หนูจอดมินจัด
ฝนมันหมดแล้วน้ำเดิมไม่มีมาเลยเขาขบวนก็รอนะ น้ำไปแล้วเนี่ย
แห้งแห้ง
ไอตอนเช้ากินก็ทั้งหมด พอแล้วได้การได้งานแล้วไม่มีแล้ว
พอเจริญพัฒนา
ไอตอนเช้านั่งกินกันทั้งหมดแล้ว
หนักก็ขอโทษ
ตอนเช้ากินกับโป่งใส แหม ไอตอนเหนื่อยนี่ไม่มีกินแล้วหมด
แล้วเดี๋ยวกูเหยียบทางนี้ว่ามันหนักทางนี้
โอ้ยก็เย็นเจี๊ยบมาเลย
เฮ้ยเจียบายก็เตียนเต้ก็เจียบคัดเลย
เนี่ยแกจี้ตูดมารถล้างทางข้างหน้ารีบอะ นี่สร้างเลยอะ แม่ต้องเพื่อเปลืองเบียร์
ตายอุตส่าห์จอดนู่นอะไรนี่ก็ลากวะก็จอดตั้งกระปูก็ได้ดีวะ
กินข้าวแล้ว
หิวข้าว
กินแล้วจอดกินข้าวกี้เนี่ยตอนฝนตกอ่ะ
อ๋อ
ก็จอดกินข้าวเลย
เหม็นผักตบจัง
คำสั่งผัวมีอำนาจไหมนะสั่งเมียไปทำแล้วไปไหม
นี่ เฮ้ยเอาคำพูดอะไรมาคุย
เอ้คำสั่งผัวจะมีอำนาจไหมเนี่ย อำนาจอยู่ในมือคุณเปล่าใช่ แต่กัน
โอ้ยได้ประหารนะ
ได้เยอะเลยนะ
โอ้ได้เต็มอุ้มเลย
นึกว่าเหลืออีกน้อยเดียว
คนว่าโอ้ข่าว
ลืมกดโทรออกสั่งใหญ่เลยว่ะ
เรื่องไปเลย
โทรมานะหลายคนบอกนะหลายคน เฮ้ยโทรศัพท์ก็โทรออก
โทรทิป
ฮะ
แม่โทรศัพท์ไปไหนวะ
กด
ไอ้ตอนไปทำงานกินกันหมดไปเป็นลัง แต่ว่าทำงานกินแค่ขวด
เลยจม อันนี้เจ้าของรถ ป้าคนสวย ช่วยกันคนละไม้ละมือตักข้าวพ่อเรายืน <laughs> ให้กำลังใจ ขึ้นไปข้างบนสะพานไม่ได้แล้ว เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหม <laughs>
ได้ อุ้มมึงแหละ โอ้ยอุ้มมึงแหละ
โอ้ยอุ้มนึง
โอ้ยอุ้มมึงแหละแน่นอน โอ้ยอุ้มมึง โอ้ยอุ้มมึงแหละ โอ้ยโอ้ยแล้วใช่ไหม
งานโอ้ยอุ้ม
โอ้ย
โอ้ยอุ้มนึงแล้วถ่ายดันตูดกันดึงก็ขึ้นแล้ว เอาข้าวอีกอุ้มนึงแหละ มาลึก ฮะ ความดิ่ง
เวลาช้าเวลาแหละ ไปก็เลยไปดึงแล้ว
ว่า
ดึงดัน
มันเท
โชคสว่างแสง ปล่อยข้าวนะคะ
ได้
ใครอยู่ในนี้นะ ไปติดตามด้วยนะใน YouTube นะ พี่หนู หันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามา
เฮ้ยจะไงไปเดี๋ยวก็ลากเลย
หน้าเหรอ
ดูหลังเสื้อดิ
ดูหลังเสื้อนี่อะไรนะ
ไอสัตว์ย้ายสังกัดแล้วไม่ต้องไปกินข้าวที่อูแล้วนะ
กิติพัฒน์กิติพัฒน์ เอา
โอ้แต่ว่าให้อภัยให้อภัย พูดเล่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวเครื่องก็ใหญ่ยากอีกไอ้สัตว์
แต่เก็บไว้แล้วนนได้นนนี่นนนน
กูก็นั่งอยู่ทัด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 
นนไหน ไอ้เหี้ยกูเรียกกูตายไปจอด ไอ้เหี้ย
ไอ้ของเรายังไม่ได้
ตกไหมหักแล้วตกไหม
ตกหรือ
เสียว
กูต้องเก็บกำลังก็แล้ววะ
เดี๋ยวไปดู
โอ๊ย
ไม่จะถ่ายเย็บตี
เก็บตีน พี่เคไหนโชว์ความหล่อหน่อยดิโชว์หน้าดังโด่งๆแล้วรอหน่อย
กินนมกินนม
เฮ้ยน้องเมื่อกี้เขาไม่กิน นี่หล่อ ตอนนี้เราอยู่ริมถนนนะคะ คือ รถจอดยาวมาก อันนี้ฝีมือฉันเอง ล้อเกือบหลุด แดดออกแล้วค่ะ น่าจะเกี่ยวต่อ ไม่ตกแล้ว รถจอดเต็มทางเลยนะคะ เก็บฟันหน่อยได้ไหม
เออแล้วของนู่นจะมากันเหมือนกัน
เน่เน่เน่เก็บฟันหน่อยได้ไหม
น้อยเดียวมันติดกระโปรงอยู่
มันก็ต้องติดกระโปรงก่อนเลยมั้งลูกส่งเลย นี่
นี่ก็ขยันท่าย
ถ่ายไม่รู้เลยมันขำ
นี่คนนี้คนสุดรอสุดรอตรงไหนคนนี้
เน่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  เขาลบอยู่เขาเกิดอย่าแซวดิ เนี่ย
เดี๋ยวเจ้าที่ตรงเนี่ย
เดี๋ยวเกี่ยวเลย
เดี๋ยวก็หนีเลยไอ้นี่กินหมด
อยู่หน้ากล้องก็ต้องทำไง
ถุงนู่นน่ะเรือแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ พูดมากๆหน่อย
ไม่ออกแล้ว
ส่งจุ๊บหน่อยให้สาวๆ FC หน่อย
ต้องสวัสดีไหม
เร็ว
ต้องสวัสดีไหม
เร็วเร็วสวัสดีด้วยอ่ะเร็วเร็ว
ฮะ
สวัสดีครับอยู่กับผมนายเดอร์นะครับ
ผมนายเดอร์ทั้งหมดครับไลน์เฟซ TikTok add ไปเลยครับ
นี่
มีเมียยังครับ
ยัง คนครับ
ไหนคะดูข้างหลังเสื้อหน่อยสิ ทีมงานอะไรครับ อะไรมันบังอ่ะพี่นายกระเป๋าอ่ะ เออ <laughs> ทีมงานอะไรพูดดิ
ได้ ทีมงานใต้เจริญทรัพย์ครับ
ไหน
จะมีอยู่คันหนึ่งครับมีเตาเจริญทรัพย์อยู่คันหนึ่งเตาเจริญทรัพย์อยู่คันหนึ่ง
อย่าอย่า อย่า
เตาเจริญทรัพย์
เขาใส่ย่อง
แล้วสเล้งกันไปแล้วเนี่ย
นี่พวกนี่ไอ้ท่านเนี่ยเบียร์ปองนี่เนี่ย
เก้า
หาวเกิน มันไม่รอดหรอก มันรถเนี่ย เดี๋ยวหน้าคันไอออกด้วยครับ
แกหมดเลยนะ
คนที่ยันไล่ไปนี่เหรอ โอ้โหดู
อ๋อ ไอ้ข้างในนั้นรถเรานะคะรอปล่อยข้าวแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อย ต้องเดินออกมาทางเรียก เน่
คนขับมันเขาจะบาลงถึงแล้วเนี่ย พอเขาลากหันรถเดินนานเลย เออ
พอไม่นั่ง เราพอรู้ทำยังไงถ้าเกิดมันมีค่าไป
ถูกแล้วอีก
แมว บอกคนเนี้ยจริงนิดเดียวแล้วเรารู้จริงแต่พอเราไม่นั่งก็มันพลาดไปเลยเนี่ย หมา
มาที่เราอ่ะ
แต่เราผ่านมาแล้วอะ
มันน่าจะป่วยเพื่อดี
เอาเดินหน้าเดินหน้าดิเดินเดินดิ เดินดิ
นายแกเชือกดิ แกเชือกดิ แค่นี้แหละ สวัสดีครับลุงเชียน
<laughs>
แข็งมาเลย ได้ได้ มายกเขาดิ
บ๊ายบาย <laughs> เฮ้ยรถบ้านนี้คนขับล้อหล่อนะ <laughs> อันนี้เราอยู่เต็มถนนเลยนะคะ มันชุลมุนเพราะว่า คนรู้จักเยอะมันก็เลยคนเยอะ นี่สไปเดอร์แมนลากรถ โคตรเก่งเลยอะลากรถอะโอ้ สวัสดีครับผม หลบรถให้หน่อยครับ ชื่อตามาก ตามากหน้าดำมาก อ้วนลงเดี๋ยวมันอ้วน เนี่ยจะอ้วนเหมือนพ่อถ้ากินอะ ไหนพ่อยิ้มมารอๆนะ <laughs> พ่อรอปล่อยข้าวแล้วก็ ให้รถ พี่หนึ่งช่วย
จมแน่นอน
ให้รถ
อะไรไม่ได้เลย กินเนี่ยอะไรกัน ลุงอ่ะ ว่าอื่นเลยกับพี่หน้าคือมันจะเขาอ่ะ
นา ลมอยู่พอสมควรนะคะตรงนี้ นาเละอยู่พอสมควรนะคะ อันนี้แบ็คหลังกองเชียร์นะคะเยอะมาก ขึ้นไม่ได้
แกหน้าตกข่าวไอ้เก้ตลาดเกียร์ว่างเนี่ย